สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สมพรไพ่ทาโร่ห้าแปดห้าแปดช่องของเรานะคะวันนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสบายดีกัน ทุกๆท่านนะคะเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์น่ารักกันมากๆนะคะ <coughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะสื่อสารอยากจะ บอกอะไรกับคุณคุณวันนี้นะคะ เป็นนารอนดอมนะคะเนาะพลังงาน รับแต่พลังงานดีๆบวกๆนะคะขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เป็นตัวแทนจับไพ่ให้คุณคุณนะคะเนาะ เดอะมูนแปดเหรียญ สี่ไม้เท้า คิงถือถ้วย <coughs> เด็กถือดาบ พลังงานวันนี้นะคะเนาะ สี่ไม้เท้าคุณจะมีความมั่นคงในด้านการเงินของคุณนะคะเนาะแปด คุณจะรวยด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณนะคะคุณเป็นคนที่แบบทำงานได้หลายอย่างหลายด้านประมาณนั้นแหละค่ะ <coughs> สี่ไม้เท้าคุณจะได้แบบมีความมั่นคง ด้านการงาน หรือตัวคุณเองจะได้แต่งงาน หรือคุณอาจจะได้ไปงานแต่งงาน ของญาติหรือเพื่อนฝูงของคุณก็ได้เป็นสี่ไม้เท้า อืมมีความมั่นคงในด้านการงาน ความรัก สี่ไม้เท้าตัวแทน สิบเหรียญสิบถ้วยนะคะถ้าสี่ไม้เท้าออกมานะคะครบเครื่องแล้วค่ะ ความ อุดมสมบูรณ์ แล้วคุณเป็นคนที่แบบ ตั้งใจทำมาหากินมันเป็นความเป็น คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นจนพบความสำเร็จนะนะคะเนาะ คุณอาจจะแบบ รวยด้วยสองมือของตนเอง รวยด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเอง มีเงินเข้ามา หรือคุณมีโอกาสรวยด้วยสองมือของตนเอง เพราะว่าคุณเป็นคนที่ขยัน อืม คุณอดทนรอคอยได้ คุณ ตั้งแผนตั้งเป้าไว้ สิ่งที่คุณรอคอย จะมา มาถึง ความมั่นคงแล้วนะคะ เป็นวันที่แบบมั่นคง แล้วคุณก็จะมี ความแบบ สุข เฮฮาปาร์ตี้ การเฉลิมฉลองข่าวดี การเคลื่อนไหว คุณเป็นคนที่แบบมีความสุขนะคะ คุณเป็นคนที่อัธยาศัยดี แต่งตัวดี สุภาพเรียบร้อย เป็นคนที่แบบ <coughs> อารมณ์ดี ประมาณนั้นแหละค่ะ ใครเห็นก็อยากจะอยู่ใกล้ เพราะคุณมีความรัก เอ่อ กับคนรอบข้างประมาณนั้นแหละค่ะ คุณเป็นคนที่ชัดเจนกับตนเอง เป็นคนเก่ง เที่ยงตรง รักความยุติธรรมถูกต้องเป็นธรรม คุณเป็นคนที่ชัดเจนกับตนเอง และที่สำคัญ บางคนก็อาจจะได้แต่งงานจริงๆนะคะ เพราะสี สีไม้เท้ามาขยายด้วยไอ้ เทพแห่งความเมตตา อืม <coughs> ถ้าคุณ ทำงานเกี่ยวกับโลกโซเชียลเนี่ยค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จ อืม คุณจะได้ยินข่าวดี หรือความรักมาจากจาก โลกโซเชียลก็ได้นะคะ แต่ก็เรียนรู้ศึกษาดูใจกัน จะอายุน้อยกว่าคุณ หรือคุณอายุน้อยกว่าเขา ถ้าด้านความรักจะมีใครสักคนเข้ามา เอ่อ คุณชัดเจนกับเขาก็ได้นะคะ คุณอาจจะเริ่มต้นคิดวางแผนวางอนาคตกับใครสักคน เพราะคุณเป็นคนที่ขยัน เก็บหอมรอมริบเงินจนคุณเป็นสร้างตนเองได้แล้วนะคะ เป็นคนขยันจับงานได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แล้วคุณ ความพยายามของคุณนะคะ ไม่ว่า ภายข้างหน้าจะเป็นแบบไหนยังไง ตัวตนของคุณได้ The Moon The Moon บ่งบอกเห็นไหมคะ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรคุณจะพยายามไปถึงถึง จุดฝันความฝันคุณให้ได้ประมาณนั้นแหละค่ะ คุณ ความพยายามของคุณนะคะ ความพยายามของเราอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ ไม่คุณจะไม่ย่อท้อ อืม คุณรักครอบครัว เป็นความรักที่แบบ รักลูก รักบริวาร อืม เป็นคนที่มีความเมตตา เป็นคนใจบุญ สุขุมรอบคอบ เป็นผู้นำ ขององค์กรของครอบครัวก็ได้นะคะ เป็นเสาหลักของครอบครัว แล้วก็มีจิตใจดีมีเมตตา ชอบทำบุญ ชอบช่วยเหลือผู้คนประมาณนั้นแหละค่ะ อืม สิ่งเหล่านั้นล่ะค่ะจะย้อนกลับมาหาคุณ เพราะว่าคุณสามารถดูแล เทคแคร์ดูแลจัดการ ลูกน้องบริวารได้ดีประมาณนั้นแหละค่ะ เพราะ อืม ถึงลูกน้องบริวารหรือลูกน้องบริวารของคุณดื้อค่อนข้างที่แบบอารมณ์ไม่อยู่นิ่ง คุณก็สามารถจัดการได้ คุณเป็นคนที่ชัดเจนและใช้ความเมตตา พูดคุณพูดดีๆให้เขาเหล่านั้นนะคะ แล้วเขาเหล่านั้นก็ฟังคุณประมาณนั้นแหละค่ะ เพราะคุณมีความรัก แล้วลูกน้องบริวารก็จะรัก จงรักภักดีกับคุณ คุณเป็น คนที่แบบมีความรักล้นเปี่ยมเลยนะคะเนาะ เป็นชิงถือถ้วยแล้วนะคะ คุณเป็นคนที่รักโรแมนติก แล้วก็เทพแห่งความเมตตาออกมาอีกตัวตนของคุณเป็นนักบุญ เดินสายบุญประมาณนั้นแหละค่ะ พบความแบบสำเร็จ คุณแบ่งปันทำบุญ ไม่ว่าคุณแบบอยู่ในซีกไหนของโลกใบนี้นะคะ คุณจะสะสมแต้มบุญของคุณไปเรื่อยๆ ไม่ว่าผู้คนแบบ แชร์เรื่องทำบุญมา คุณก็อนุโมทนาสาธุ คุณก็ได้บุญแล้วนะคะ ได้เท่าไหนก็เท่านั้นนะคะ แต่ส่วนคนที่ทำบุญ คนที่เป็นคนทำจะได้เยอะกว่า คุณได้ คุณ คุณ <coughs> อืม เป็นพ่อเป็นแม่ที่อบอุ่น ถ้าทำงานเกี่ยวกับครูบาอาจารย์ก็จะประสบความสำเร็จมากนะคะ เนี่ย หรือทาง ทำงานแบบ เทพแห่งความเมตตาออกมาบ่งบอก ถ้าทำงานเกี่ยวกับ เครื่องมือสื่อสารทางโลกโซเชียลทางออนไลน์ คุณจะโดดเด่น มีความมั่นคงพบความสำเร็จ ขยายสองใบนี้ติดกัน แล้วความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณ คุณได้ชัดเจน คุณตั้งแผนตั้งเป้าไว้ว่าอยากประสบความสำเร็จ คุณก็ประสบความสำเร็จรวยด้วยสองมือของคุณ เป็นคนที่ขยันหมั่นเพียร ทำจริง พูดจริงทำจริงประมาณนั้นละค่ะ มุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็มีความรักล้นเปี่ยม คุณเป็นคนที่รักโรแมนติก และเป็นผู้ให้ ให้ด้วยใจบริสุทธิ์ประมาณนั้นละค่ะ อืม เนี่ย ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ไม่ว่าคุณข้างหน้าจะเป็นยังไง คุณจะใช้ความพยายามตะเกียกตะกายขึ้นมาพบความสำเร็จ แล้วมีความมั่นคง ทางด้านการงานการเงินครอบครัว มีความสุขกินดีอยู่ดีแต่งตัวดี อยากเดินทางไปไหนก็ได้ไปประมาณนั้นละค่ะ อืม <coughs> ลูกน้องบริวารคุณก็เอาอยู่ประมาณนั้นละค่ะ อืม The Lover คุณขา เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะคะ The Lover <coughs> มีใครสักคนด้านความรักนะคะเนาะคุณจะได้เจอใครสักคนที่จะเข้ามาทุ่มเท <coughs> กราบขออภัยนะคะ ด้านความรักมีใครสักคนรักคุณลุ่มหลงคุณมาก เสพติดคุณคิดถึงคุณหนักมาก คุณกับเขาเป็นคู่กันคู่อดีตชาติตามหากันจนเจอรักแบบลุ่มหลงแบบ แบบมั่นคงแบบเสพติดนะคะ เนี่ย The Lover ออกมาขยายด้วยด้านความรักนะคะเนาะ อือคุณจะได้เจอคนรักจริงๆนะคะ คุณจะได้ลงเอยถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานบางพลังงานนะคะ อืม ช่วงนี้ออกรุนแรงนะคะเนาะไพ่แต่ละวัน อืม บางคนก็จะได้แต่งงาน บางคนก็แบบเนี้ย มั่นหมายแต่ง มั่นหมายกันก่อนแล้วค่อย อืม ความรักโดดเด่น คุณขาจะมี คุณอาจ คุณอาจจะเคลื่อนไหวตนเอง เปิดเผยตัวตนของตนเองว่าคุณรักเขา คุณชอบเขา ความ ความรู้สึกของคุณและเขาจะเข้ากันได้ดีนะคะ คุณมีเป้าหมายเดียวกัน คุณกับเขารักกันและพร้อมที่จะเปิดเผยในความสัมพันธ์ครั้งนี้ พร้อมจะแบบมีเวลาให้กัน เข้าใจซึ่งกันและกัน เติมเต็มให้กันประมาณนั้นแหละค่ะ เป็นความรักที่ลุ่มหลง เสพติด คุณรักเขา เขารักคุณ คุณมีเป้าหมาย คุณมีแผน เดียว ไปทิศทางเดียวกันประมาณนั้นแหละค่ะ The Lover ออกมา อืม แล้วเป็นคนที่รักโรแมนติกด้วยนะคะ เนี่ย ความรักโดดเด่นประมาณนั้นแหละค่ะ เก๋มองว่าจะได้จดทะเบียนสมรสแล้วก็เนี่ยลงเอยความรักรักโดดเด่นไพ่สองถ้วย มี <coughs> มีผู้คนสนับสนุนคุณแม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยสนับสนุนคุณทั้งสองคนคุณเป็นคู่เหมาะสมกัน มีความแบบรักเท่าเทียมกันประมาณนั้นแหละค่ะ มีความรักที่โรแมนติก คนที่จะเข้ามาเขาจะเลิกจมปักอยู่กับในอดีต เพราะว่า พอมาเจอกันนะคะ เนี่ย คุณกับเขาตัดกันไม่ขาด พอเจอกันคุณกับเขาแบบ รู้สึกมีความผูกพันลุ่มหลงกันประมาณนั้นนะคะแล้วที่สำคัญ The Lover ออกมา The Devil ออกมา อืม เขาคิดว่าคุณ เป็นคู่แบบคู่อดีตชาติตามหากันจนเจอประมาณนั้นละค่ะเนี่ย The Devil ออกมาสองถ้วยออกมา อืม สี่ไม้เท้าครบเครื่องแล้วนะคะ แล้วก็ความ คุณสร้างตนเองจนรวยได้สองมือหรือมีโอกาสรวยแล้วมาขยายด้วย เพราะความใจดีใจบุญของคุณนะคะ ถ้าคุณเกิดปาฏิหาริย์อะไรแบ่งปันทำบุญนะคะ บาทสองบาทหรือสิบบาทจะมีทำเท่าที่เราทำได้เท่าทำเท่าที่เราทำไหวนะคะ คุณขาคุณจะได้แบบ เสริมดวงชะตา เสริมบุญบารมีของคุณ แล้วจะมีความรักดีๆ โชคลาภที่ดีๆ เข้ามาประมาณนั้นแหละค่ะ เพราะคุณเป็นคนภาคเพียร ขยันหมั่นเพียรจนสร้างตนเองแบบมั่นคง อืม ถ้าคุณรอคอยเงินคุณก็จะได้นะคะ ความมั่นคง ไม่ว่าด้านความรักการงานครอบครัวมีความสุข เพราะลูกน้องบริวาร คุณก็เอาอยู่ เป็นคุณเป็นคนที่แบบว่า เออเป็นคนที่แบบโรแมนติกนะคะเนาะ รักแบบ ผู้คนช่วงนี้จะมีเสน่ห์นะคะ อัศวินถือถ้วยคุณขาคุณแต่งตัวดี รสนิยมแบบคุณแบบว่าดูดีแบบดูดูสวยดูหล่อประมาณนั้นนะคะแอดอัศวินแล้วนะคะเนาะ แล้วมีความรักล้นเปี่ยมเนี่ย การเคลื่อนไหว มีใครหลายๆคนอยากจะเข้ามาแบบเติมเต็มในความสัมพันธ์ อยากจะรู้จักคุณมาก เพราะว่าคุณดูมีออร่าช่วงนี้นะคะ มีแต่คนอยากเข้าหาคุณประมาณนั้นแหละค่ะ ถ้าคุณมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ขอให้คุณรู้ไว้ว่าเขามีความรักมั่นคงต่อคุณ เนี่ย ถ้า The The Moon ออกมา แล้วก็ The Lover นะคะ จะมีความแบบ ความรักคือ ความรักของคุณกับเขาจะจับต้องได้ประมาณนั้นแหละค่ะ อืม อืม ชิงถือถ้วยชิงถือเหรียญคุณคะ เป็นความรักที่มั่นคงประมาณนั้นแหละค่ะ คุณกับเขาคู่กัน อืม รักกัน อืม เขาคนนี้รักคุณแบบมั่นคงแล้วคุณ <coughs> การเงินความรัก ลงตัว คุณจะได้ สิ่งที่คุณควรจะรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากสื่อสารอะไรให้คุณนะคะ แต่ The Devil ออกมาถ้าด้านพลังงานของคุณนะคะ พยายาม balance อยู่ในจุดศูนย์กลางนะคะเนาะ ไม่ได้ว่านะคะ คุณเข้าใจอยู่แล้วนะคะ ขอให้คุณแบบ รักแบบ รักตนเองให้แบบมากๆก่อนแล้วอย่างนี้นะคะ คือเดินเดินคนละครึ่งทางประมาณนั้นแหละค่ะ ความรักไม่มี ไม่ไม่เข้าใครออกใครแต่คุณจะรู้อยู่แล้วนะคะ คุณเป็นคนเก่ง คุณจะรักแบบมีสติคือแบบต่างคนต่างแบบเท่าเทียมกัน เป็นความรักที่มั่นคง เขาให้เราเราให้เขาประมาณนั้นแหละค่ะ แล้วมีความรักเป็นผู้ใหญ่ นั่นแหละค่ะ พอเวลาคุณเจอกัน คุณจะมีความแบบร่าเริงสดใส แบบเติมเต็มให้กันมันเหมือนอายุสิบสี่พอเจอกันเหมือนคุณก็เหมือนกับ คุณกลับไปกลับกลายไปเป็นเอ่อ อืมเหมือนเหมือนคุณกับเขาอายุสิบสี่ปีประมาณนั้นแหละค่ะเนาะเป็นคนที่เป็นความรักที่แบบ อืมทำให้แบบมีชีวิตชีวาเติมเต็มให้กันได้ประมาณนั้นแหละค่ะ อืม อืม แล้วก็เข้ามา The Tower ด้วยนะคะ The Tower ขยาย เจ็ดดาบ อืม The Emperor คุณคะ The Emperor มาอีกแล้วนะคะ อืม เรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานเจมองว่าคุณจะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะสามารถแก้ไข คุณจะแบบ คุณจะอยู่ในศีลในธรรมเจ็ดดาบ เรื่องถ้าสมมติว่าคุณมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกับเขาเหล่านี้นะคะ เขามีความแบบมั่นคงในฐานะการเงินของเขาการงานของเขา คุณก็เหมือนกันนะคะ The Emperor คุณมีอำนาจวาสนาอยู่ในมือ คุณสามารถฝ่าฟันอุปสรรคได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ขอขยาย The Emperor หน่อยสิคะ โอ้ย ขยายแบบ โอ้โห The Star The Star ออกมาอีกแล้วนะคะ คุณอาจจะมีชื่อเสียงแบบฉับพลันฉับเร็วข้ามวันข้ามคืนก็ได้นะคะ เพราะว่า เอ่อ The Tower มาขยายด้วย The Star แล้ว The Emperor หรืออาจจะแบบ มีชื่อเสียงโด่งดังในแวดวงสังคมคุณ หรืออาจจะแบบ <coughs> The Star The Emperor อืม หรือจะมีใคร take action เข้ามา ขอคุณเป็นแฟน อืม ไม่มีอะไรแน่นอน ไม่มีอะไรบังเอิญ คุณอาจจะแบบ มีชื่อเสียงข้ามวันข้ามคืนได้นะคะเนาะ The Star อืม ไม่ว่าคุณทำงานอะไร เพราะว่าถ้าคุณเป็นครูหมอแพทย์ทหารตำรวจเป็นทำงานราชการหรือทางโลกโซเชียล คุณก็จะได้แบบ อืม ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานของคุณนะคะ อืม คุณอาจจะแบบมีชื่อเสียงดังแบบข้ามวันข้ามคืนก็ได้นะคะเนาะ เป็น เป็นสัญญาณที่ดีแล้วนะคะ เนี่ย The Star King ถือเหรียญ King ถือถ้วย แล้วก็ The Emperor อืม เป็นพลังงานที่ดีนะคะ เนาะ เป็นผู้นำ คนที่จะเข้ามารักคุณหึงคุณคุณมากนะคะ แบบถ้าเขาแบบ ของของเขานะคะเนาะ เขาพร้อมที่จะดูแลปกป้องห่วงใยคุณเป็นพ่อเป็นแม่ที่แบบ รักคุณนะคะ เทิดทูนคุณนะคะ พร้อมที่จะเข้ามาช่วยเหลือ support ดูแล take care คุณนะคะ ค่อนข้างจะแบบขี้หึงขี้หวงนะคะ เขาเขาคนนี้ The Emperor ถ้าชาวต่างชาติหรือต่างประเทศต่างไหนๆก็ได้นะคะ หรือคุณกับเขาอาจจะแบบ เขามองคุณดีมาก เขาคนนั้นอาจจะเป็น เดอะสตาร์อยู่แล้ว เป็นนักร้องดารา มีชื่อเสียงในแวดวงสังคมเขาอยู่แล้วนะคะ หรือตัวคุณอาจจะแบบโด่งดังข้ามวันข้ามคืน ไม่ว่าคุณทำงานในโลกโซเชียลหรือทำงานอะไร หมอดู นักพยากรณ์เนี่ยค่ะ จะจะโดดเด่นมากช่วงนี้นะสองวันติดกันแล้วค่ะ สิ่งที่คุณควรรู้ ถ้าคนไหนทำมาอยู่แล้วสักพักหนึ่งนะคะ จะมีชื่อเสียง มีผู้คนพูดถึงคุณยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะว่าผลงานของคุณ แล้วคุณคู่ควรจะเป็นผู้นำหรือทำงานราชการ มีตำแหน่งใหญ่โต คุณคุณเป็นคนที่แบบจริงจังจริงใจ เป็นคนที่ใจกว้าง นั่นแหละค่ะ การงานการเงินของคุณจะนำพามาชื่อเสียง มีความรักมั่นคง ครอบครัวมีความสุข แล้วก็สี่ไม้เท้าบ่งบอกเนี่ยค่ะอืมคุณจะมีความมั่นคง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจักรวาล ท่านอยากจะสื่อสารให้คุณ คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดัง มีอำนาจวาสนา มีบารมีการเงินมั่นคง ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี หรืออาจคุณจะได้แบบว่ามรดกจากคู่ครองของคุณ แม้คนคนเราไม่แน่ไม่นอน อาจคุณจะได้แบบคนที่แบบพร้อมที่จะเข้ามา take care ดูแลคุณ พร้อมที่จะเข้ามาเปย์คุณ แบบฟุกๆ แบบกระทันหัน แบบไม่ทันตั้งตัว แบบ The Tower ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปแบบกระทันหัน แบบไม่ทันตั้งตัวก็ได้ประมาณนั้นละค่ะ จนคุณคาดไม่คิดไม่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 คาดหวังอะไรนะคะ เมื่อคุณไม่คาดหวังอะไรนะคะ อืม สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เป็นความรักมั่นคงถึงบั้นปลายชีวิตเลยนะคะ ไพ่พลังงานออกมาดีๆนะคะ ถึงคุณคุณเป็นคนที่แบบต่อสู้ดิ้นรนเพื่อสร้างอนาคตสร้างรากฐานของตนเองก่อนนะคะ ถึงคุณแบบว่า แล้วคุณก็ให้ให้ให้แบบคุณค่าของตนเอง แล้วก็สิ่งเหล่านั้นจะแบบเติมเต็มให้คุณนะคะ เนี่ย ถ้าใครเป็นนักร้องดารา <coughs> อืม ในเป็นนักแสดงก็จะมีแบบผู้คนแบบรักคุณมากแบบ อืม รักในการผลรักในการทำงานของคุณนะ เป็นเดอะสตาร์มีแสงสว่าง มีออร่าแบบไปทางไหนมาทางไหนก็แบบเหมือนกับมีออร่าจุดประกาย มีแสงสว่างไปทั่วทุกหนทุกแห่งประมาณนั้นแหละค่ะ แล้วก็มีความมั่นคงในด้านการงาน ด้านการเงิน ความรักลงตัว อืม แล้วครูบาอาจารย์ไพ่ยานนรกอยากจะสื่อสารอะไรอีกคะขอห้าใบก่อนนะคะเนาะ คุณมีผู้คุ้มครองนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองปกปักรักษา คุณมีบริการ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยปกปักรักษาคุณอยู่นะคะ <laughs> ดีถูกใจก็มานะคะ <laughs> ดีถูกใจคุณมี <laughs> คุณจะมีชื่อเสียงแบบข้ามวันข้ามคืนแบบมีผู้คนรู้จักมีความ เอ่อ ได้คู่รวยคู่บุญคู่บารมีมาประมาณนั้นแหละค่ะ อ่า ทุเลาหนี้สินก็จะทุเลาลงนะคะ <laughs> ดีถูกใจ <laughs> หนี้สินทุเลาลง <laughs> มีเมตตาเห็นไหมคะ คุณเป็นคนที่แบบรักสรรพสัตว์นะคะเนาะ อืม เป็นคนที่มีจิตเมตตาและเทพแห่งความเมตตาออกมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเน้นเลยนะคะ เมื่อวานเนี่ยก็เทพแห่งความเมตตาใบแรกวันนี้ก็ออกมาอีกเนี่ยค่ะ ย้ำนะคะ คุณเป็นผู้มีบุญมาเกิด แต้มบุญของคุณ แบบคุณได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแยะมากมายแล้วนะคะ แล้วก็ อ่า ปู่สมเฝ้าทรัพย์หรือ สิ่งอะไรที่แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านแบบเจ้าที่เจ้าทางที่ ปกปักรักษาที่อยู่ที่อาศัยของคุณนะคะ ท่านคอยแบบ เฝ้าทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองทรัพย์สมบัติอะไรประมาณนั้นแหละค่ะ แต่ กับคุณท่านจะ ช่วยเหลือเกื้อหนุนจุนเจือคุณนะคะ ขอให้คุณขอคุณขอท่านนะคะ ท่านแบบ จะ ยอมแบบ อืม สละทรัพย์สินให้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 คุณคุณนะคะ คุณจะได้ มีเงินเข้ามาแบบปลดหนี้ปลดสิน ไม่ทุเลาลงประมาณนั้นแหละค่ะ มาดูอีกห้าใบนะคะเนาะ ดีถูกใจนี่ อืม <laughs> สาธุ มาดูกันต่อนะคะ โอ้ คุณมีครูบาอาจารย์ปกปักรักษา ถ้าคุณ ห้อยพระห้อย ยึดเหนี่ยวในทางจิตใจของคุณนะคะ คุณมี คุณรู้อยู่แล้วนะคะ อืม หลวงปู่ คอยปกปักรักษา คอย take care ดูแลเอาใจใส่คุณ เขาท่านรักคุณนะคะ ง่ายๆสบายๆ โอ้ คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังจริงๆนะคะ คุณขา ชื่อเสียงโด่งดังยิ่งยิ่งขึ้นไปเห็นไหมคะคุณขา เนี่ย ทางโลกโซเชียลหรือทำงานอะไรนะคะ คุณเป็น The Emperor แล้วนะคะ ไม่ว่าคุณหนึ่ง ความจริงคือมีหนึ่งเดียวคือ คุณคู่ควรที่จะได้เป็น The Emperor นะคะ ไม่ว่าแบบ คุณสะสมแต้มบุญบารมีเก่าของคุณมา แล้วคุณ ปัจจุบันนี้คุณก็ ทำบุญยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วคุณก็เป็นคนที่มีจิตใจดีมีเมตตาไม่ได้ยอนะคะดีถูกใจก็มาแล้วคุณจะได้บรรเทาบรรเทา บรรเทาหนี้สินของคุณแล้วคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดัง สิ่งที่คุณเจ็บป่วย ออดออดแอดแอดที่ผ่านมาคุณจะได้บรรเทาคุณจะได้แบบโอ้โห โชคดีคุณขา บางทีคน คุณจะดังข้ามวันข้ามคืนจริงๆนะคะถ้าคุณคนไหนที่แบบถึงเวลาคุณจริงๆคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่ว่าคุณอยู่ซีกไหนของโลกไม่ว่าคุณเนี่ย คุณจะแกล้งเกิดคุณแบบว่าถึงเวลาคุณนะคะไม่มีอะไรฉุดคุณได้ถึงเวลา คุณจะ เปิดตัวผู้คนจะรู้จักคุณยิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะผล บุญของคุณเพราะความจิตใจบุญใจดีมีเมตตาแล้วคุณเป็นคนที่แบบว่า ง่ายๆสบายๆเข้ากับผู้คนได้ แล้วก็ไปที่สำคัญคือความเมตตาแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคอย ปกปักรักษา หลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู อืม หลวงตามาก็ได้นะคะเนาะหลวง หลวงปู่โตก็ได้อืม ท่านคอยปกปักรักษาคุณที่สำคัญคุณขา ในเมื่อคุณมีจิตใจดีมีเมตตาเนี่ยความมีเมตตาของคุณแล้วจะนำส่งผลชื่อเสียงโด่งดังเก๋ก็ไม่รู้จะบรรยายยังไงดีเนาะกราบขออภัยนะคะเนาะก็ดีใจกับคุณด้วยนะพ่อพระพิฆเนศอ่าสำรับนี้มีร้อยกว่าใบแล้วก็ ชื่อเสียงโด่งดังเพราะคุณคุณปูพื้นฐานของคุณมาดี ไม่ได้ยอนะคะตามไพ่ที่เห็นเห็นนั่นแหละค่ะชิงถือเหรียญชิงถือถ้วย แล้วก็ The Emperor ออกมาบ่งบอกตัวตนของคุณนะคะแล้วความโชคดีของคุณพ่อพระพิฆเนศถ้าใครคนไหนบูชา สายไหนก็ได้นะคะบางคนบูชาทุกทุกสิ่งทุกๆอย่างนะคะอืม ก็นั่นแหละค่ะท่าน คอยปกปักรักษาคุณท่านจะให้ความโชคดีกับคุณท่านจะให้ความชื่อเสียงโด่งดังกับคุณท่านจะ มอบความรักดีๆให้กับคุณพร้อมที่จะเข้ามาทุ่มเทเปคุณ แบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวประมาณนั้นแหละค่ะอืมชื่อเสียงโด่งดังมาชัวร์แล้วก็ ทำดีต่อไปเมตตากับสรรพสัตว์เมตตากับทุกๆคนสิ่งที่คุณแบบว่า อ่าป่วยก็จะหายขาดอืมนั่นแหละค่ะเพราะคุณนั่งสมาธิสวดมนต์ผลบุญเหล่านั้นจะส่งเสริมบุญเสริมบารมีเมื่อถึงเวลาวันนี้ถึงเวลาคุณจริงๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆให้คุณคุณนะคะขอให้พบเจอแต่ความดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกัน ทุกๆท่านค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย